Instincts going no, looking back like a bat with an eye patch. All black through the woods with a backpack and a lit match. Spark one time, get the whole city looking like a dark shade of orange when I burn it down.
ผมบอกเลยว่าความพร้อมผมอะเต็ม 100% แน่นอน ไม่มีอะไรมาหยุดผมอยู่แล้ว ถ้าผมขึ้นไปต่อยนะเซ็นทรัลเวสเกตจะต้องลุกเป็นไฟ
Looking at me while I got them all in my sights.
Idol Fight Thailand
Looking like daylight in the night, and I'm killing so many
Season 2 The Fight Story
get involved that everybody fall off in the elevator. Now I'm rice in this.
สนับสนุนโดย
It's like I'm rice and take a bite. It's nice and I have a nice time with it.
Nescafe กระป๋องอร่อย เข้มสดชื่นพร้อม
By the time that it finds a way to the right side of him, not even a Heimlich could save him.
ลุยต่อ
A selective finger to you imbeciles.
Raja อุปกรณ์ มวยดีที่สุด
Tell me what's been getting into you.
ในสังเวียน
Envy will kill you. She said I'm a gentleman. I done met a lot of women, set up on my ottoman.
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต
I don't give a damn like an auto with no time to kill. I've been feeling like
DafaNews
everybody looking at me while I got them all in my sights.
เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆ
Picking them off, picking them out, looking like daylight in the night.
ของประเทศ
And I'm killing so many if they really wanna get involved.
Rise by My Mate Nate
That everybody fall off in the elevator. Now I'm Ray Rice in this. It's like I'm rice and take a bite.
ครับผมสวัสดี
It's nice and I have a nice
ครับผมชื่อเอกอนันต์เลือดพวงอนุกูลนะครับจานเจ Maser Gamer ครับผม
Heimlich could save 'em. A selective finger to you imbeciles. Tell me what's been getting into you.
คือเราเคยดูมวยอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่เคยต่อยเลยนะแบบพอรู้ว่าเราจะได้มาต่อยแล้วแบบมันจะเป็นยังไงว่าสภาพจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่เคยต่อยมาก่อนแต่ว่ากีฬาที่ผมชอบเล่นก็คือบาสเกตบอล
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe as well. I remember back when I was younger, I was happy.
ผมอ่ะคิดว่าบาสอ่ะคือกีฬาที่แบบเหนื่อยมากๆแต่ผมได้มาต่อยมวยนั้นแหละโอ้โหผมแบบแทบอ้วกแตกอ่ะคือต่อยแบบแค่1
Nowadays, feel like
นาที2 นาที3 นาทีคือแม่งแบบเหมือนเล่นบาสมาครึ่งชั่วโมงอ่ะคือแม่งเหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยจริงการเล่นเกมการเล่นบาสเนี่ยคือเราต้องมีสมาธิตลอดคือแบบเวลาที่เราลงนวมซ้อมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเราแบบสติหลุดแบบแป๊บเดียวเนี่ยเราโดนหมัดไม่รู้กี่หมัดมันอาจทำให้เราน็อกได้เลยซ้อมวันแรกเป็นไงบ้างคือตอนนั้นน่ะผมกระดูกข้อเท้าแตกก็เล่นบาสนี่แหละครับผมกีฬาสุดที่รักของผมนี่แหละตอนแรกก็นึกว่าแบบเท้าพลิกปกติผ่านไปชั่วโมงมันก็ยังไม่หายเจ็บไปโรงพยาบาลก็นั่นแหละครับได้รู้ว่าแบบมันมีเหมือนแบบเป็นสะเก็ดกระดูกอะที่แตกออกมาก็เข้าเฝือกไปนะฮะประมาณ3 เดือน
วันแรกที่อาจารย์เจมาซ้อมก็เขาเจ็บขาแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ ซ้อมก็จะเหนื่อยเร็วมาก ใช้พลังต่อยก็เยอะแล้ว แล้วก็ต้องโดนต่อยกลับมามันก็เจ็บมาก แล้วก็ทำให้ยุบทำให้หมดแรงได้ง่ายกว่าเดิม
ช่วงที่แบบเรามาครั้งแรกๆอ่ะเหมือนเราแบบร่างกายเรามันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะว่าแบบบางทีมันเหนื่อยแล้วมันแบบเหมือนแบบสติมันจะหลุดอ่ะเดือนที่4ปุ๊บผมก็ออกมาแล้วก็เข้ายิมเลยโหแล้วแบบ step อะไรมันก็ยังไม่ได้อะ footwork เพราะว่าแบบเรายังเจ็บขายังไงเรายังไม่กล้าออกแรงเยอะเรายังไม่กล้ากระโดดแรงมากอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายาม reset ตัวเองแล้วแบบคิดว่าแบบมันเป็นปัญหาที่แบบเราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ถ้าเกิดเราก้าวข้ามมันไปปุ๊บเราก็แบบเหมือนเราจะแบบเก่งขึ้นไปอีก step หนึ่งอะ
หลังจากซ้อมไปได้สักพักเขาก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นคือระบบหายใจเขาก็ดีขึ้นไม่เหนื่อยเร็วสเต็ปการเดินสเต็ปออกหมัดโยกหมัดได้คล่องขึ้นเร็วขึ้นครับ ต่างจากวันแรกที่มาเยอะเลย
สำหรับผมนะผมคิดว่าแบบสเต็ปการต่อยอะไรเนี่ยผมว่า มันดีขึ้นกว่าเดิมแบบเรารู้ว่าเราแบบออกหมัดยังไงแบบมุมในการต่อยมันดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยยากขึ้น รู้จักกับคู่ชกไหมใครวะเอฟพงพิทักษ์ ใครอ่ะ อ๋อคนนี้เหรอ โอ้ยแต่ดูหน้าแล้วไม่มีราศีชนะผมหรอกตอนแรกผมนึกว่าจะได้ต่อยกับ My Mate Nate หรือว่าโค้ชนายอะไรเงี้ย โอ้ต่อยคนนี้เหรอก็ได้ มีอะไรที่จะฝากไปถึงคู่ชกไหมอย่างนั้นน่ะล่ะผมก็คงจะให้เอฟอะแบบไปทำประกันชีวิตไว้เพราะว่าแบบ บางทีอะนะลองไปคุยกับกรมธรรม์ดีๆว่า ถ้าเกิดเป็นอะไรมาเนี่ยระหว่างการชกเนี่ยเขาจะจ่ายหรือเปล่าความฟิตมันก็จำเป็นผมอยากให้เขาแบบ ออกกำลังกายเยอะๆฝึกหายใจเยอะๆนะครับเพราะว่าแบบตอนที่อยู่บนเวทีนะแบบหมัดผมมันจะเข้าหน้าตลอดเขาจะอาจจะหายใจไม่ทันไงผมแบบรู้สึกว่าผมจะมีแต่จุดได้เปรียบอะตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยร่างกายผมพร้อม ส่วนสูงผมก็สูงกว่าแล้วเห็นเขาแบบเป็นกงเป็นเกาด้วย ผมว่าไม่น่าไหวว่ะถ้าเกิดแบบอยู่บนเวทีแล้วผมแบบรู้สึกผมไม่ไหวจริงๆผมเหยียบขาเกาเลย ชนะผมวินผมข้อเท้าก็แตกเหมือนกันเราสูสีกัน
ก็อยากแนะนำอาจารย์เจเวลาอยู่บนเวทีก็อย่าตกใจนะครับเพราะเป็นครั้งแรกของทุกคนมันตื่นเต้นอยู่แล้วขอให้สู้เต็มที่นะครับเราจะสู้ไปด้วยกันครับอาจารย์เจ
สำหรับสุดท้ายนี้นะครับงาน Idol Fight Thailand Season 2 นะครับเราจัดเพื่อการกุศลสำหรับรายได้ที่ได้มานะครับเราจะนำไปบริจาคให้กับค่ายมวยที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะครับผมฝากติดตามช่อง Idol Fight Thailand Season 2 ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคู่ชกคนอื่นๆด้วยนะครับมีอีกหลายคนเลยนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนที่คุณรู้จักแน่นอนแล้วก็ผมนะครับผมช่อง Maser Gamer นะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
Idol Fight Thailand Season 2 เจอกัน วันที่ 23 พฤษภาคมนี้ที่ Central Plaza Westgate